สวัสดีค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็มาเจอกันนะคะกับครัวคุณภีมนะคะ มาดูค่ะว่าพี่ภีมจะทำอะไรให้ชมให้ทานกันนะคะ วันนี้เมื่อเช้าก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับประมาณว่า ลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ โอเคค่ะ มาเจอกันเลยค่ะ จะทำสปาเกตตี้หรือเรียกโรตินี่นะคะ เป็นแบบซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีค่ะ กระเทียมแบบ สับประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หอมขาวนะคะ หัวหอมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็ใบ โหระพานะคะ แล้วก็ใบ ที่จริงถ้าเรามีพาสเล่เราก็ใช้พาสเล่ได้นะคะพาสเล่ใช่ไหมคะเรียกไม่ถูกแต่พี่พิมพ์ไม่มีค่ะพี่พิมพ์ใช้ใบผักชีซอยละเอียดนะคะ นี่ก็จะมีหอยนะคะ ปลาหมึกแล้วก็ กุ้งนะคะอย่าตกใจหอยนะคะ เพราะข้างในตัวเล็กมากเลยค่ะ พี่พิมพ์ลองเปิดดูค่ะเห็นไหมพี่พิมพ์ก็เลยใช้หมดเลยค่ะ ก็ต่อไปมาดูตรงนี้เราก็จะใช้แทนน้ำมันนะคะใช้ butter นะคะเพราะพี่ไม่มีน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกหมดนะคะ มีพริกไทยมีเกลือ มีไวน์ขาวนะคะ แล้วก็มี Italian seasoning นะคะ แล้วก็นี่เราจะใช้แบบสำหรับสำเร็จรูปนะคะ tomato and basil นะคะ เป็นแบบ ซอสสำเร็จนิดหน่อย แล้วก็นี่เราก็ใช้โรตินี่นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่พิมจะทำซอสก่อนนะคะ เพราะทำเส้นมันแป๊บเดียวนะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเปิดไฟนะคะ แล้วก็เอา butter ลงไปใส่ไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ butter ใส่ไปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอากระเทียมลงไปผัดนะคะ ทำไม่ยากค่ะ หาซอสสำเร็จอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าบางทีถ้าใครมีเวลานะคะ ก็ ทำการทำซอสมะเขือเทศเองก็จะทำนานนิดนึงนะคะ แต่พี่พิมก็ เพื่อความอร่อยเราก็จะใส่มะเขือเทศสดลงไปด้วย เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเจอกันจ้า นี่ก็ butter เริ่มอันนี้เริ่มละลายนะคะ เสร็จค่ะเราก็ใส่หอมนะคะ หัวหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมลงไปผัดด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ให้จนเหลืองนะคะ เราไปผัดจนเหลืองนะคะ เสร็จตามด้วยมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่ก็เป็นการ ผัดให้หอมให้เหลืองเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ต่อไปเดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือเทศเลยนะคะ ผัดให้จนเละเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยพริกไทยนะคะ กราวมันลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ Italian seasoning ค่ะ ค่ะ ต่อไปพี่พิมก็จะเปิดเอานี้ใส่เลยนะคะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่แบบคลุกคลิกพอ นี่ค่ะ แล้วก็คนไปค่ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวเจอกันน้ำสต๊อกที่เรามีนะคะ นิดนึงค่ะ เพื่อให้มันแบบว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูหน้าตาเนาะ ที่จริงต้องใช้แบบกระทะก้นลึกนิดนึงค่ะ เพื่อมันจะได้ไม่กระเด็นแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเข้าใจไหมคะ เสร็จแล้วก็ชิม ถ้าไม่อร่อยก็เททิ้งจบแค่นั้นอุ๊ยอร่อยมากเลย พี่พิมพ์ชอบ seasoning อะค่ะ พี่พิมพ์ก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ Italian seasoning ให้มันโดด โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน เป็นหน้าตานะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ต้องเติมน้ำสต๊อกอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าคล่องนิดนึง น้ำน้ำเปล่าพี่พิมพ์นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นพูดมากน้ำสต๊อกน้ำสต๊อก แต่ส่วนมากเขาจะใช้น้ำสต๊อกที่เป็นแบบ กุ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ปรุงเอารสชาติตามใจเราก็ได้นะคะ เห็นไหม มันก็เริ่มอันนี้ โอ้หล่นไปอันนึงใส่เห็ดเลยค่ะ อือฮึ โอเคค่ะ แล้วตามด้วยผักชีนะคะ ที่เราหั่น ถ้าใครมีพาสเล่ก็ใส่พาสเล่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน เป็นหน้าตาที่เราหลังจากที่เราใส่เห็ดไปนะคะ ตอนนี้พี่พิมพ์ก็ปิดไฟไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวพิมพ์จะต้องไปทำการ อีกเขาเรียกว่าต้มเส้นนะคะ โรตินี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ซีฟู้ดนะคะ ตอนนี้เราปิดไฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอีตัวโรตินี่ลงไปลวกนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องลวก มันต้องบวมออกมานะคะ บอย โอเคค่ะ เราก็ใส่ลงไป พี่วินจะใส่เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ซอส ออย yes สามีชอบทำให้งงค่ะ ใส่ไปหมดแล้ว โอเคค่ะ ทีนี้เสร็จเราก็เดี๋ยวเจอกันอีกแปดนาทีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ชอบกล้องเนี่ยต้องมากดกุ้มๆ เราก็จะมาใส่อีตัวไวน์ขาวนิดนึงนะคะ เพื่อแบบว่าให้ประแรมประแรม หนึ่งสองสามสี่นับหนึ่งถึงสี่นะคะ นี้เราก็คนไปค่ะ ช่วงนั้นก็เราก็ต้องคอยคนเพื่อไม่ให้มันอันนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เราก็มาทำซอสนี้ให้เสร็จนะคะ แตะชิม อร่อยค่ะ เสร็จพี่พิมก็จะใส่ ปลาหมึกลงไปก่อนนะคะ เพราะว่า โอเค อือหือ คนบอกว่า อุ้ยทำไมทานเยอะจัง มันก็ยังเก็บไว้ได้ เข้าใจไหมคะ แล้วก็คนไปนะคะ ปลาหมึกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จ ใส่กุ้งเลยก็ได้ค่ะ อือหือ เดี๋ยวหอยเราลงไปคลุกทีหลังนะคะ เดี๋ยวเจอกันจ้า ต่อมาก็ใส่เลยนะคะ หอยค่ะ อาจจะไม่ต้องหมดก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วแน่นฟอร์มากเลยค่ะ โอเคค่ะ ใส่ไปพอประมาณก่อนเนาะ อย่าพึ่ง เดี๋ยวมันจะดูเยอะ เพราะมันเยอะเพราะเปลือกเข้าใจไหมคะ เพราะเชลล์มันนะคะ เดี๋ยวมันก็จะบานอีก น่าทานมากเลยค่ะ อือหือ หิวเลย หิวกันเลยสิ นี่ก็เป็นหน้าตาของโรตินี่นะคะ ใช่ไหมโรตินี่ใช่ไหมถูกแล้วสิฉันก็เรียกถูกนะ ค่ะ ตอนนี้ผ่านไปอีกสามนาทีนี่ค่ะ นี่ก็เป็นค่ะ เจิ่งไหมคะ แบบว่า อือหือ หอยมันตัวไม่ใหญ่ค่ะ มองมันเปิดมาก็ตัวกระจิตเล็กเองค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดู เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ตัวนิดนึงค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันพี่พิมก็ใส่ใบโหระพาเลยนะคะ สุกแล้วค่ะ พอเส้นก็สุกพอดีค่ะ ใส่มันไปค่ะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ ได้เสียงค่ะ เปิดเวลาเส้นสุกพอดีค่ะ ปิดไฟ พี่พิมขอตัวเอาเส้นไปล้างน้ำเย็นก่อนนะคะ เส้นก็อยู่ในจานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัก ที่จริงจะเอาไปคลุกก็ได้นะคะ แต่ พี่พิมเลือกที่จะตักแล้วก็มาราดอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน โรตินี่ซีฟู้ดของพี่พิมพ์นะคะ น่าทานไหมเอ่ย อือหือ แห้งๆนะคะ ไม่ค่อยน้ำเยอะนะคะ พี่พิมพ์ไม่ค่อยชอบค่ะ เอาเหมือนแบบคล้ายๆผัดขี้เมาบ้านเราเนาะ โอเคค่ะ
ช่วงชิม
ค่ะ มอสกาโต้ค่ะ Cheers อืม นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย อือหือ ช่วงเชลชวนชิมกับเจ๊พีมนะคะ ครัวคุณภีม อืม อร่อยค่ะ อร่อย Taste it and tell me.
สามีกลัวว่ากินไม่ได้เพราะอีนี่ไม่ค่อยทำอาหารฝรั่งให้ทาน
Good.
Good โอเค
อร่อย
สามีบอกอร่อยค่ะ กุ้ง อืมบ๊ายบาย มีข้อแนะนำนิดนึงนะคะ ช่วงที่เราทำอะค่ะ เปลือกหอยหอยนะคะ หอยที่จริงก็คือว่า ซอสมันต้องเยอะกว่านี้นิดนึง คือหอยมันเปิดแต่มันเปิดไม่เยอะค่ะ ถ้าหอยที่ดีคือสุกแล้วมันจะต้องเปิดฝาออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ และที่สำคัญถ้าง่ายที่สุดเอาไปลวกก่อนใช่ไหมคะ ให้หอยมันเปิดเสร็จแล้วก็มาคลุกในซอสจะไวกว่านะคะ นี่คือเทคนิคนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย